ครับผมก็งานวันนี้เป็นงานแยกรันพูดเลยเพราะงานวันนี้เป็นของ vivo เนาะเราก็มีภาัยนตร์สั้นที่บอกเลยว่าถ่ายถ่ายถูกต้องซึ่งแบบเราเราตื่นเต้นด้วยด้วยความที่ของ vivo อ่ะกล้อง vivo เขาดีมากอยู่แล้วจากที่เราแบบได้ลง ig ใช่แบบรุ่นที่เราถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยโอ้โหมันเหมือนกับถ่ายั้งวันถูกต้องใช่แล้วคือวันนี้ ทาง vivo เขาทำภาพยนตร์ภาพยนตร์สร้างซึ่งเราอยากรู้มากวิธีการถ่ายทําโดยใช้กล้องโทรศัพท์กลับจะตัวไม่เคยเห็นกันไม่เคยเห็นเหมนกันไม่เคยเห็นเงี้ยนี่ก็อยากรู้ว่าเอ้ยเขาจะถ่ายทําออกมาแล้วมันภาพมันเป็นยังไงใช่แล้วนี่ซึ่งน่าสนใจมากถูกต้องและยิ่งอ่าเขาเรื่ออะไรคนคนหนึ่เรื่องเป็นพี่บอลตะกรอนใช่ครับใช่นี่ตื่นเต้นไม่ใหญ่เลยครับคือหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการการถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยจะต้อง แต่ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันไปไกลมากก็ใช้โดนสับถ่ายถ่ายภาพประโยชน์ก็ได้แล้วเราเห็นเทรเลอร์ก็คือส่วนตัวของเราก็คือยืนยันว่าโอ้เคฟังก์ชันนี้คือโดนใจัรรุ่นแน่นอนแน่นอนแล้วคนที่เป็นสายแบบถ่ายรูปอย่างพวกเราเนี่ยคือต้องโดนกล้องเขาดีมากใช่ครับผมให้ฝากนิดนึงเนาะอ๋อได้ครับผมก็อ่ะเริ่มก่อนเอาไปชุบ เอาฮิวท์ด้วยก่อนอลยได้ครับผมก็ฝากงานวันนี้ของทางบีโวนะครับเป็นภาพยนตร์ชั้นเรื่อง The Escape Room นะครับใช่ใช่ซึ่งการไหนทำจะใช้กล้องโทรศัพท์กล้องโทรศัพท์ใช่ครับก็จะเห็นความแปลกใหม่อะไรหลายอย่างเนาะใช่ครับผมก็ฝากติดตามด้วยใช่ครับอยากให้ทุกคนมาดูนะว่าเอ้ยการใช้กล้องโทรศัพท์มาถ่ายมันจะเป็นยังไงอยากให้ทุกคนมาดูจริงๆครับจุกจ้าผครับผมงานของเราหน่อยเลยได้ครับผมก็อ่า ขอบุญนะครับผมจะมีโปรเจกต์มีมาเป็นสองใช่ครับผมก็จะมีทั้งคอนเฟิร์นลงถึงซีรีส์ด้วยนะครับผมก็ติดตามด้วยแล้วก็ทีมทั้งไายจบไปแล้เป็นอีเวิซันครับผมชานิลานายทีมครับผมก็เพิ่งถ่ายจบไปเช่นกันครับผมก็น่าคิดว่าน่าจะออนแอร์ประมาณเดือนนี้ขนาดปลายเดือนนี้พุ่งไนยครับผมก็มีเชือกผ่านโปรเจกต์ใหญ่ของเราเชือกผ่านจริงๆเราหลายคนรอลุ้นมากเลยไม่ไม่ใช่แค่หลายคนหุ่นก็รอลุ้นหุ่นเต็มรอลุ้นมาก จนแบบอันเนี้ยปีนี้ลงไทม์ไลน์ไปแล้วว่าในเดือนนใกันยายนนี้ใช่ครับผมใช่ครับผมก็ฝากคนติดตามหลายๆครับเออหนึ่งเป๊ะหนึ่งมาย่บนเ้้างหลังรอรอทองจริงๆตอนนี้นะมันเลยเพราะว่าตื่นเต้นเหมือนกันมันตื่นเต้นจนหายไปแล้วคือเรามีเวลาทําใจกับมันเราเรารู้ทุกกระบวนการของมันมา มาก่อนเนี้ยว่าเอ้ยจะถ่ายแล้วก็ไม่ได้ถ่ายจะถ่ายแลตวโดนโควิดอีกคือเราเรา,เราอยู่จนเ,เราชินเราคิดว่าเราทำหน้าที่ตัวเองในการเป็นนักแสดงดีกว่าูกต้องทําให้มันออกมาดีที่สุดเพื่อ,อขอโทษครับเพื่อตอบแทนแฟนคลับด,ด้วยใช่ครับก็คือตอนนี้คือบทนี่คือเข้าไปอยู่ใน อ่าอันนี้หมดแล้วนะใส่เรื่องคือก็อ่านอ่านอ่านวนๆไปด้วยใช่ครับผมช่วงนี้ก็มีแบบอบบยืหุ่นนิดนึงใช่ครับผมเขาต้องโชว์เยอะไม่ล่ะเรื่องนี้แบบรอบนี้ก็นักว่ายน้ำอ่ะเนาะก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็นหนักที่เขาเพราะเขาต้องคัดทีมชาติอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นหนักที่เขาเราจะเป็นโค้ชอะไรเป็นแบบรองประธานชมรมที่จะคอยสั่งเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาหุ่นจะไม่ค่อยขนาดแล้วเขาจะเยอะอดใช่ไหม เออาร์ถอดนี่คือหมายถึงยังไงแบบซีนแบบเออาร์เดี๋ยวถอดแล้วถอดแล้วไม่ไม่ไม่ก็คือถ้าวายนะมันคงถอดใช่ใช่ใช่คือมันมัน เอาที่สมควรแบบตามตามทีนที่สมควรในวอย่างเช่นว่ายน้ำมันก็คงต้องถอดเสื้อผ้าเนี่ยว่ายน้ำอะไรเงี้ยใช่ก็เหมือนว่ายน้ำทั่วไปใช่ครับส่วนหุ่นก็รอดูกันไปคือควาจริงก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดอาจจะไม่ได้ออกมาแบบโดนใจทุกคนแต่ก็เต็มที่ให้เชื่อไว้ว่าเราพยายามทำเต็มที่ที่สุดแล้วใช่ครับถือว่าเฟิร์มตอนนี้ก็คือเล่งเฟิร์มเล่กเล่งอยู่พยายามกินอาหารทำไมครับเล่งเฟิร์มอัดเโบตีิ ออกลังกายไม่ออกอ๋อกินอย่างเดียวครับอ่างล่างอ่างตรงนี้เนาะผมครับใช่ครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่ระลึกดูกลับอ่ะอีกอันหนึ่งเราตัดกะตะหลีการเนี่ยอ๋ออ๋อของบุญใช่ไหมครับผมที่จริงอะบุญวางแผนบินไปแค่6วันใช่แต่ไปมาคือตั๋วมันมีปัญหาก็เลยต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆจนถึงวันที่20เนี่ยเราแบบไม่ได้แล้วเราต้องกลับมาทำงานก็เลยต้องซื้อตั๋วใหม่เลยใช่แล้วด้วยความที่สายบินมันมีที่สาอัน ค่อยมารีฟันเงินเราทีหลังหายยากเลยไหมรอบนี้เพราะว่ามันหายยากเลยเขาบอกว่าไปจนไม่รู้จะทำอะไรใช่คือแบบเราแรกๆเราก็ตื่นเต้นได้ไปนู่นไปนี่พอหลังๆไม่ออกไปกินข้าวกับเข้าห้องนอนอะไรย่างเงี้ยไม่มีใช่แพนตากนี้จะปีไปที่ไหนต่อใช่ไหมสำหรับเราผมไม่มีแล้วะทำงานหาเงินทำเงินแลยใช่ไหมใช้เงินไปเยอะมากที่นู่นไม่อยากบอกตัวเลขือกินข่าวเขาไปแล้วโอเคเอคุณโดนดุใช่ไหม โอเคนะครับขอบคุณขอบคุณมากครับเอาอินเสิร์ตหน่อยนะได้ค่ะ